รู้สึกว่าเอออยากลองเปลี่ยนเมืองบ้างอยากอยู่ melbourne บ้างมันมีความเจริญแล้วเป็น international มันมีคนหลายสัญชาติอยู่ไม่ต้องกลัวที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศไปก็เก่งขึ้นแน่นอนครับสวัสดีครับเต๋ครับกำลังไปเรียนที่ melbourne ออสเตรเลียครับ เคยไปอยู่ที่ sydney มาแล้วครับอ่าเมื่อหลายปีมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากลองเปลี่ยนเมืองบ้างอยากอยู่ melbourne บ้างอยู่แบบเออในที่ที่แบบแตกต่างไปบ้างอะไรเงี้ยครับหนึ่งมันเป็น international มันมีคนหลายสัญชาติอยู่แล้วก็มันมีความเจริญแล้วอะเออหลายๆอย่างในการ transportation การคมนาคมหรือว่าแบบการ entertain น่ะน่าจะค่อนข้างดีก็เลยแบบสนใจ เสาร์อาทิตย์โทรไปก็รับถามปุ๊บตอบเลยเร็วมากเลย <laughs> ใช่แนะนำดีมากเลยอ่าอยากให้เพื่อนๆลองพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษแล้วแบบไม่ต้องกลัวที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศต่อให้มันจะไม่มีพื้นฐานก็อ่าลองไปเรียนดูได้เพราะว่ายังไงอะไปก็เก่งขึ้นแน่นอน